主殿、外出お疲れ様でした。
กูเทนทักเรากันทุกท่านครับผมตอนนี้อยู่บนเรือซาโอะเล่นโดย HardtobTV นะ จะได้ชื่อห้องครับผมห้องนี้ tier สิบล้วนครับผมเรือดำน้ำฝั่งละหนึ่งเรือพิฆาตฝั่งละสองเรือลาดตระเวนฝั่งละสี่และเรือประจำบานฝั่งละห้านะครับผมไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินอ่ะ ซาโอะครับผมก็ข้อดีนะ คือเป็น Heavy Cruiser ที่มีระยะ Detect น้อยที่สุด Heavy Cruiser อืม Detect น้อยสุดก็อยู่ที่สิบกิโลโดยประมาณเนาะก็คือ เก้าจุดเก้า อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็เอ่อแปะไฟอ่า damage ไฟอ่า damage ลูก เอช อี นี่ถือว่าเยอะที่สุดในบรรดาเอ่อปืนขนาดสองร้อยสาม สองร้อยสาม มม นะครับ อืม ตามคอนเซ็ปต์อยู่แล้วครับผมก็คือลูกกระสุน เอช อี เนี่ย ญี่ปุ่นนะครับผมจะ damage แรงที่สุดนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะ ซึ่ง อ่า signature หรือการ playstyle ของซาโอเลยก็คือจะเป็นการแปะไฟนั่นเองนะครับ เล่นไฟสลับไป เอ พี บ้างนะครับ เพราะ เอ พี ของซาโอก็ยังถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ ข้อเสียเลยก็คือความบางนะ แล้วก็ระยะยิงที่สั้นมากนะครับ ระยะยิงนี่สั้นอยู่ที่ประมาณสิบอ่า สิบหก เศษๆเท่านั้นนะครับผม ซึ่งผมในอัปเกรดซอสหกอ่ะ อย่างที่เห็นนะครับ ผมเพิ่มระยะยิงเข้าไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถามว่าใช้ Unique Upgrade ดีไหม หรือ Legendary Upgrade ของเจ้าเรือซาโอเองเนี่ย จะได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็จะสั้นลงมาหน่อยนั่นเองนะครับ อืม มันก็ต้องบิวประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่คือข้อเสียนะครับของซาโอบางกับระยะยิงที่สั้นนะ มีแค่นั้นเลยนะครับ ส่วนข้อดีก็นอกจากเรื่องระยะ detect แล้วก็การแปะไฟ Damage เอช อี แล้วก็คือความคล่องตัวครับ ความคล่องตัว ความคล่องตัวนี้ดีเลิศมากเลยนะ เออ ซึ่งจะเล่นเป็นแบบผ่านทางเสียเร็วก็ได้ หรือว่าจะเป็นเร่งเรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ใช้เป็นเร่งเรือนะครับ ตรงนี้มาโซเราโดนโดนโฟกัสมากครับ แล้วก็รอทำเกมให้นะครับ ถ้า spot ได้ก็ยิง spot ไม่ได้ก็หามุมไปต่อครับ ในโซน B กำลังศัตรูกำลังเข้าด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ยิงมาเนาะ ก็โกสวอยนะ โกต่อไม่ยอม ตั้งใจใช้ต่อ อ่า แท่นที่สามครับ มันไม่ยอม ไม่ยอม adjust ให้ ปลายช็อตไปครับ สุ่มๆไปก่อน คือถ้ามาโซเล่น ถ้ายังอยู่ตรงนั้นอยู่จะมีปัญหามากนะ ฉะนั้นเดี๋ยวต้องออกมาแหละ ฝืน ฝืนไปก็เหนื่อยครับ เทรดเลือด เทรดเลือดเยอะแล้ว แถม แถมยัง อ่า ไม่คุมด้วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ออกมาแล้วแหละ เราก็เล่นทำของเราไปก่อน ปั๊บ สี่ลูกครับผม ก็ได้เดฟสอง แล้วก็อิงคาพาหนึ่งครับผม แล่นเรือเฉียดกับบึงโง ไม่เห็นนะ เพราะเรายิงอยู่ ไม่รู้ว่าเพื่อนแล่นมาเบียดนี้ เราไม่เป็นไร แค่เฉียดเฉียดครับ ไม่ได้ชนกลางลำกัน โซน A มีคนเข้าไปยึดก็ อ่า เรืออีครับผม อีเข้าไป อ่า แล้วเรืออีโดนโคลัมโบจม เรืออีเล่นยากนะ ไม่ใช่ว่าเล่นง่าย เล่นเข้าแบบนั้นนะ เออ มันเล่นยากระดับหนึ่งนะ ตั้งแต่ tier แปดแล้ว พอไป tier สิบก็ยากเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ครับ ก็โซน B นะ อันตรายนะครับ ไม่รู้ว่า อ่ะ มาแล้วครับ กดสวอยครับ แหม เดินหน้าขึ้นมา เหลิงครับ แบบไม่ แบบได้เล่นแล้ว สบายๆ ทีนี้ยิงเทสดู ติดภูเขา รีบโหลด รีบโหลด เดี๋ยว หันปืนไปทางซ้ายมือแทน คือเรามีไฮโดร โดย อ่ะ แล้วกดสวายเดินหน้าครับ เดี๋ยว แล้วก็จะแบบเดินวักมาข้างๆเรา ต่อจะโดนไหม น่าจะโดนลูกหนึ่ง อู้เฉียว โอเค เดี๋ยวเรากด กด เดี๋ยวเรากดนะครับ เดี๋ยวเรากด จังหวะนี้มันคือเซอร์ไพรส์นะครับ อยู่ในระยะ detect ด้วยนะ กดไปเลย เดี๋ยว smoke เขาก็กด smoke นะ คือแบบเหลิงอะ เผลอตัวแล้ว ไม่รู้ว่ากด ไม่รู้ว่ามีไฮโดนะ แล้วฮินเดนบาร์ครับผม เอา เอช อี บอมมาทิ้ง วาร์ปไปครึ่งนะ เกือบครึ่ง คือเป็นอะไรที่ work มากนะ <laughs> เอบอมของฮินเดนบาร์นี่ เจ็บกันทุกรายครับผม ลดความเร็วเรือครับ โคสวอยกำลังหนีนะ เพื่อนน่าจะไม่มี ไม่น่าจะ อ่ะ ยิงมาแล้ว กำลังคิดว่าไม่ เพื่อนไม่น่ามีโอกาสยิง ยิงไม่โดนด้วย โคสวอยกำลังมองหาแหละว่าใคร ใครมาเห็นใช่ไหม ใครเปิดไฮโดรไว้ อ่ะ สี่ลูกครับผม สี่พันเศษๆครับ ส่วน เอ พี มา ก็เจ็บครับ อ่ะ สวนมาอีก อ่ะ เจ็บ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเทรดเลือดได้ครับ อย่างน้อยไล่เขากลับไปอะ มาเล่นแบบนี้ก็เกินไปหน่อยครับ ตรงนี้ต้อง ใจเย็นนะ เพราะว่า เพราะว่าเรือเนเธอร์แลนด์อย่าง ฟินแวนก็เดินมาเล่นตรงนี้แหละ ทำให้ เอ่อ พวกฝั่งตรงข้ามนี่สามารถหย่อนระเบิดเล่นได้เลยนะ โคลัมโบหลบอยู่ตรงนั้นครับ กด smoke ไป ผมก็ blind shot ไปดู ไม่รู้ครับ อ้าว ปรากฏตัวมาแล้วครับ ดูก่อน ยิงครับผมและรีบเดินหน้าเลี้ยวออกครับ โคลัมโบหันปืนมาแล้วครับ ฟินแวงครับ
背水の陣、
เดินหน้ามาสู้กับเรา
望むところです。
ยิงต่อเลยจ้า และก็รีบเดินหนีเพนหกครับผมที่โคลัมโบนะ ส่วน secondary ครับผม ปืนรองยิงโดนฟินแวงและติดไฟไป สามกับสี่ครับผม ยิงไปครับ ได้ damage ไม่สวยเท่าไหร่เลย แล้วเพนแค่ลูกเดียวด้วย ทำเรือตรงครับ แต่เลี้ยวหลบไป เพราะว่าตอนนี้ภูเขาช่วยบังให้เราแล้ว ต่อโดนหนึ่งลูก สองลูกนะ อืม ไป จบ อ้าว ไม่จบ มี อาร์ ด้วย อ่า เดี๋ยวเราปิดตรงนี้แล้วกัน ไป
主殿、
มีคนเล็งเราเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ
お守りします。
อ่า น่าจะเป็นโคลัมโบแหละ ไม่ใช่โคลัมโบ ใครเล็งอะ โกโซวอยมั้งครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่โกโซวอย ชิกิชิมะเล็งมานะ ยิง อ่า คริสโตโฟโร โคลัมโบไปด้วยเมนกันสองแท่นหลังและสองแท่นหน้า ผมยิงที่ชิกิชิมะ อ่า โกโซวอยเดินหน้าขึ้นมา มีชิมากาเสะอยู่ในโซน C ด้วยนะ ก็ เดี๋ยว ต้องถอยนะครับ กลับมากันแถวๆโซน A กับ B เท่านั้น โซน C นี่ เรือพิฆาตนี่ หนักทั้งนั้นนะ เราก็ล่าไม่เก่งด้วย <laughs> โดยเฉพาะเรือนะ เรือเราล่าไม่เก่ง คริสโตโฟโร โคลัมโบครับ เดินหน้าขึ้นมาแล้ว smoke ตรงนี้ก็ อ่า โกสวอยอ่ะ ผมก็ยิงต่อไป สุ่มๆไป เผื่อ เผื่อเดินมาโดนหรือต่อไปถึงนะ ยิงมาแล้วครับ เราก็เดินหน้า หนีเลย โดนนิดหน่อยครับ ไม่ถึงกับเจ็บมาก พอยิงไปไม่โดนเลยครับ เฮ้ย สโมกขึ้นข้างๆเราเลย อย่างที่เห็นครับ โอ้โห เดี๋ยวสวตมานะ รีบเดินเรือหลบเลย รับให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้
背水の陣、
ลูกหนึ่งครับ
望むところです。
ไอ้ตรงเนี้ย ชิมากาเสะ นะครับ ผมกดไฮโดเลย อย่างที่เห็นนะ แล้วก็เดินหน้าขึ้นไป เปิดเลย เช็คก่อนห่างเราอยู่ที่ประมาณ เจ็ด กิโลนะ โดยประมาณ เราก็จะเดินหน้าขึ้นไป ไฮโดเราระยะอยู่ที่ ห้า กิโลเป๊ะๆ ฉะนั้น ไม่ช้าครับ ไม่งั้นชิมาก็ต้องเดินหน้า มา เดินหน้าออกมา ตัวสวอยถอยไปแล้ว ผมอยู่ประมาณ สิบสอง ซึ่งไม่มีใครอยู่ในระยะเราเลย สบายครับ เราไปกวาดสปอตให้เพื่อนนะ เฮเลนบานบินอยู่บนสโมก เราเดินขึ้นมา เห็นลูกกระสุนครับ ตก อ่า มาจากแถวๆนั้น เรียบร้อยครับ เห็นนะครับ ไม่ต้องยิงก็ได้ เพราะถ้าเรายิงเนี่ย เราจะโดนเห็น ฉะนั้นผมจะไม่ยิงนะ ให้เพื่อนช่วยจัดการให้ เรียบร้อยครับ คงงงครับ พิมพ์ คิว เอ คิว มาก็ร้องไห้ครับ อืม แหม ไม่รู้ละสิ เพราะว่า อ่า แต่ที่ผมเช็คมาเนี่ย ไม่ใช่เช็คหรอก จากประสบการณ์ที่เล่นมาเนี่ย หลายๆคนจะไม่ค่อยใช้ ไฮโดนะ ถ้าหากไฮโดสามารถเปลี่ยนเป็น Defense เอ เอ ได้ หลายๆคนนะครับ เออ ทั้งนี้ก็มันแล้วแต่ความถนัดคนด้วยแหละ แล่นเรือออกมาครับผม เพราะว่าเราอยู่ทะเลเปิด แล้วเราก็ อ่า ไม่คุ้มที่จะยิง มันเสี่ยงเกินไป เราเก็บชิมาออกไปแล้ว เราก็เหลือโกโซวาหนึ่งลำเนาะ ที่เหลือก็รอดูต่อว่าจะทำไง ยิงไปครับ เพราะว่าระยะก็ไกลพอตัวแล้ว แล้วไอ้ชิกิชิมะนี่คือไกลกว่าระยะยิงเราด้วยนะ ผมก็ยิงไป อ่า สุ่มไปก่อน เผื่อโดน แล้วก็โดนไปครับ ยิงไปอีกครับ ไม่โดนครับ โอเค เดี๋ยวตีวงกลับไปเล่นโซน B กับ C นะ อย่างที่ว่าครับ เราจะเดฟแถวๆ B กับ C เอ้ย B B กับ A ไว้ แล้วเพื่อนเนี่ยในโซน A เขาเล่นได้ไง ฉะนั้นเราไม่ต้องถอยไกล เราถอยกันโซน B ก็พอ แต่เพื่อนก็มาสมทบได้ คริสโตโฟโรคอมโบเดินเข้ามาในโซน B ตรงๆนะ เราก็เดินเข้ามาเล่นต่อครับ เจ็ดเจ็ดเพนหกครับ อีกหกครับผม
背水の陣、
เจ็บ <laughs> หนึ่งลูกครับผมหมื่นสองพัน
望むところです。
จะเดียวแหละ ได้ไฟมาแล้วครับ รีบหันหัวเรือออกครับ ลูกเมื่อกี้ก็คือทะลุเนาะ ไปครับผม โกสวอยเปิดสโมกแล้วยิงเรามานะ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับ เป็นสามครับผม ยังไม่แปะไฟ ยิงไม่ได้แล้วครับ ภูเขาบัง ได้แค่นี้จริงๆครับ โคลัมโบกำลังหนีออกครับ คอนเคอร์โดนจมไปด้วยนะ และโกสวอยถอยไปลึกเลยครับ เพราะว่าก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าขึ้นมาเล่นสูงเกินไปก็ไม่ดีก็เข้าใจครับ และกำลังเดินเข้ามาในโซน B เพื่อที่จะมายึดคืน สองลูกที่โคลัมโบยังไม่ได้ไฟ ยิงอีกครั้งครับ มันขึ้น ไม่ติด ไม่ติดภูเขา เพื่อนได้ไฟนะครับ แล้วก็ได้น้ำท่วมด้วย เออ ยิงไปครับ เดี๋ยวก็น่าจะจมเลยนะ
この一投、息吹の高値にかけて。
ลูกกระสุนเราไปถึงครับ จมไป โกสวอยจมฮิเดบานเราไปครับ ฮิเดบานฝั่งตรงข้ามนี่เลือดยังเต็มอยู่เลยนะ แสดงว่าเล่นแต่เครื่องบิน <laughs> และ อู สองห้าศูนย์หนึ่ง เราก็โดนจมไปอีกครับผม เกมจะเริ่มพลิกสถานการณ์แล้วครับผม และโซน บี กำลังถูกยึดคืนนะ เราเห็นใครยิงคนไหนได้ก็ยิงไปฮะ ซึ่งก็ยิงชิกิชิมะ โกสวายโผล่เข้าใกล้นะ รุชุนครับผมเดินมาเห็นนั่นแหละ เรายิงได้ไหม ยิงไม่ได้ครับ ผมถอยเรือไปนะ จะโจมตี จะยิงพวกเรือลำอื่นๆ แล้วก็หลักๆคือตั้งใจจะยิงโกสวาย โกสวายกำลัง อ่า ถอยหลังครับ เครื่องบิน rocket ก็ของโคมินซาครับผม ได้ไฟครับผม จากคริสโตเฟอร์คอมโบบายช็อตครับผม เมื่อกี้นี้
この一投、
เห็นถอยมาลึกแล้วนะ
息吹の高嶺にかけて。
และปิดไปครับผม คอมโบยิงมาแล้ว เราเดินหน้าหลบเลยครับ และเฉี่ยวท้ายเราไปครับ เป็นไปตามที่คิดไว้ มีคนยิงหน้าเรือเรานะ อ่า มิโนทัวร์เหรอครับ ไฟยังคงติดอยู่ที่โคลัมโบเหมือนเดิมนะครับ แปะเพิ่มครับ โหดได้ไม่เต็ม ไม่ ไม่ได้เต็มซาโวเท่าไหร่ เซเลมบางมีเครื่องบินมาแล้วครับผม และคริสโตโฟโรคอนโบยิงเรามา เราเลี้ยวออกขวาลดความเร็วเล็กน้อยครับผม ไป เสร็จปุ๊บก็เดินหน้าต่อ โดนตอนหนึ่งลูกครับ ไปอีกครับผม กด อาร์ ไปแล้วครับ ยี่สิบวิอ่ะ อืม เสร็จปุ๊บเลี้ยวออกซ้ายครับ ให้รุชุนเขา เอ่อ ยึดโซนคืนครับ คอมินซาโดนชิกิชิมะจมไป หัน โอ้โห ผมเพิ่ง เพิ่งดู scoreboard scoreboard ของเรากับของฝั่งตรงข้ามนี่เท่าใกล้เคียงกันเลย คือใครจมก่อนคนนั้นแพ้ ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนเป้ามาที่ อ่า ทันเดอร์ครับผม และยิงไป ต้องรีบปิด อาบุงโงจมครับผม scoreboard
この一投、
แต่เป็นว่า ฝั่งตรง
息吹の高嶺にかけて。
ข้ามได้มาเกือบชนะ และเราก็จม ทันเดอร์ไป กลายเป็นเราชนะแทนนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมนี้นะก็แบกตึงๆครับผม
これしきの手前、褒められるほどではございません。
ยังไงก็เหมือนเดิมครับผม ไลค์ แชร์ Subscribe ตอนนี้ต้องไปแล้ว เจอกันครับ
凍える日々に閉ざした声、笑い合えた幻のぬくもり。